ดังนั้นพระองค์จึงตรัสว่าภิกขุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่า จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นเนี่ย ดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืน จิตมโนวิญญาณที่เป็นตัวเดียวกันนี่แหละแต่ที่มันอยู่กันคนละขั้นตอน <coughs> มันจะเกิดขึ้นแล้วมันจะดับไปตลอดวันตลอดคืน การที่สาติไปเข้าใจผิด ว่า วิญญาณเป็นผู้ที่ มีการมาการไปหรือเป็นผู้ที่เวียนว่ายตายเกิด หรือไปในภพนั้นภพนี้ จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิในส่วนอัตตวาทุปาทาน อุปาทานสี่ที่ไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดสอนมีพระพุทธเจ้าสอนผู้เดียวในโลก เท่ากับว่ากำลัง หลงประเด็นใหญ่ กำลังคัดง้างประเด็นใหญ่ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเลย ใช่ไหม ซึ่งไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดสอน และคนทั่วโลกธาตุทั้งเทวดามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยหลงหมดเลยว่าจิตนี้เป็นเรามโนนี้เป็นเราใจเป็นเรา วิญญาณเป็นเราไงใช่ไหม พระองค์ ตรัสรู้มาสั่งสอนก็เพื่อแก้ปัญหานี่ ไม่ให้มีวิญญาณไปตั้งอาศัย แต่กลับมีคนบอกว่าวิญญาณเป็นตัวตนจบเลยทีนี้ นะ และพระศาสดาบอกว่าพวกเราเนี่ยถูกคดโกงหลอกลวงมาตลอดกาลยาวนาน การที่จะยึดก็เพราะเพียงว่ายึดจิตนี้แหละเป็นตัวตน เหมือนกับสัมผัสทางตาเนี่ย เรามีสัมผัสทางตาได้เพราะมันต้องมีเหตุอะไรก่อน มันต้องมีตาก่อนใช่ไหม มีรูปใช่ไหม สิ่งเหล่านี้ที่เกิดก่อนสัมผัสทางตาเนี่ย อันนี้เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ นั้นผัสสะหรือสัมผัสเนี่ย ยังเกิดทีหลังนะ ต้องเกิดทีหลังอายตนะ อายตนะภายในหกภายนอกหกเนี่ยต้องมีก่อน สัมผัสจึงมีได้ เพราะอายตนะทั้งหกในนอกมันต้องมีการกระทบกัน การกระทบกันนี่แหละคือผัสสะหรือสัมผัส และพอกระทบแล้วจึงเกิดการรู้แจ้งไง เกิดการรู้แจ้ง รู้แจ้งเนี่ยคือวิญญาณ พอรู้แจ้งปุ๊บพอใจหรือไม่พอใจหรือเฉยๆตรงเนี้ย เวทนา มันจะติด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 กันมาเลยนะโยมดูสิว่ามันบางมากนะมันนิดเดียว นะ สลายตนะมีก่อนคือในหกนอกหก กระทบพัวเป็นผัสสะ ผัสสะกระทบปุ๊บเนี่ย ถ้าจะพูดถึง ก่อนเวทนาก็คือขณะผัสสะก็คือมีการรู้แจ้งเลย พอรู้แจ้งพัว เกิดพอใจไม่พอใจยินดีทันที พอมีเวทนาปุ๊บจะเกิดตัณหาความอยาก ธรรมชาติที่อาศัยกันเกิดอย่างเนี้ยพระองค์เรียก ภาพรวมว่าปฏิจจสมุปปนธรรม ธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น นะโยมจะปล่อยวางขันธ์ต่างๆตัวเนี้ย แต่ถ้ายังมีเชื้องอกนะ มันไปงอกต่อนะ โยมเข้าสมาธิได้ดับกามธาตุได้ดับกามภพได้ เข้าไปสู่รูปภพอรูปภพไปเป็นเทวดาอายุยืนยาว นะ เพราะโยมดับรูปได้ใช่ไหม แต่พอตายแล้วเพราะในความเป็นปุถุชนที่ไม่เคยสดับ ลำแสงสามารถมาตั้งอาศัยมาเกิดเชื้องอกในรูปต่อได้ นะ ในกามธาตุ ดังนั้นเทวดาที่ตายแล้วจึงตกนรกปริมาณเท่ากับดินมหาปฐพี ไปเกิดในนรกต่อ พระองค์จึงเห็นเทวดาทั้งหมดที่ตายแล้ว ลงนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเท่ากับดินในมหาปฐพี เทวดาที่ได้กลับมาเกิด เป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์อีกเนี่ย เหลือแค่เศษดินที่พระพุทธเจ้า เอาเล็บเขี่ยขึ้นมานิดเดียวแค่นี้เท่านั้น นี่เป็นสัจจะความจริง นี่คือผลเสียของการที่เข้าใจผิดในเรื่องของ จิต มโน วิญญาณ นะ นี่จึงเป็นมิจฉาทิฏฐิที่ พระผู้มีพระภาคต้องเรียกประชุมสงฆ์เลย แล้วก็สอบสวนสาติบอกสาติ ใครเคยสอนเธอแบบนี้ สาติก็ นั่งนิ่งตอบไม่ได้ นะ สาติ นะ ถามสาติแล้วไม่พอถามภิกขุทั้งหลายอีกว่าใครเคยได้ยินตถาคตสอนว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดหรือว่ามีการ เป็นลักษณะของอัตตาอย่างนี้ ไม่มี นะเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ภพนั้นภพนี้ไม่มี ไม่มีเลยเห็นนะ ดังนั้นพระองค์กำลังจะยืนยันว่าพระองค์ไม่เคยสอนแบบนี้ นะ แล้วก็พระองค์ก็บอกว่าเรากล่าวว่าวิญญาณเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมโดยปริยายเป็นอันมากไม่ใช่หรือ ปฏิจจสมุปปนธรรมเนี่ย คำนี้ก็เข้าใจยากนิดหนึ่ง อาตมาเองก็ไม่เข้าใจคำนี้มานานเหมือนกันนะ อะไรเนาะปฏิจจสมุปปนธรรม นะ คือธรรมชาติที่อาศัยเหตุ นะ อย่างฝนมันจะตกเนี่ยมันต้องมีเมฆก่อนใช่ไหม ก่อนจะมีเมฆมันต้อง มีการระเหยของไอน้ำขึ้นไปก่อตัว สิ่งใดที่อาศัยเหตุในการเกิดเนี่ยว่าไม่ใช่มันอยู่ๆมันลอยๆมานะ มันมีเหตุในการเกิด